กำหนดการที่จะเริ่มทำพิธี ใส่บาตรนะครับ วิสุงวิสุงรักทายะ ติสรเนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
ชาปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิเรนะโภคสัมปทา
และขอเจริญพร คณะผู้บริหาร กรมวิชาส่งเสริมการเกษตร ซึ่งมีท่านโอฬารพิทักษ์ อธิบดีกรมส่งเสริมวิชาการเกษตรและก็คณะผู้บริหาร ทุกท่าน ก็สำนักงานการเกษตรหลายจังหวัด ที่ได้มาร่วมกันประกอบกิจกรรม อันเป็น สิ่งที่พวกเรานั้นได้กระทำมาทุกปี คือการทำบุญตักบาตร ในช่วงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ถือว่าเป็น วัฒนธรรมของพวกเรา วัฒนธรรมขององค์กร ที่ มุ่งมั่นให้เรานั้นได้ประกอบคุณงามความดี ได้เริ่มต้นกระทำในสิ่งที่ดี เริ่มต้นในการที่จะ ทำให้เรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาน่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ทุกวันนี้ สังคมของเราบ้านเมืองของเรานั้น กำลังต้องการความสามัคคีเป็นสิ่งที่ดีที่งาม เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่ที่จะขึ้นพ.ศ. 2557 นี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์นั้นก็ขอเจริญพรทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญขอเจริญพร
สาธุ